สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
เล่าแนะนำรถกระบะมือสองสี่ประตูตัวสูงนะคะ ให้ท่านได้รับชมกันค่ะ ผ่อนได้ด้วยนะคะ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ GLS Plus ค่ะ รถปี สองพันสิบสอง แต่แจ้งจดทะเบียนในปี สองพันสิบสาม ค่ะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ซื้อสดไม่มี vat นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ ฟรีดาวน์ด้วยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นได้ถึง สี่ ปีนะคะ แต่ยาวสุดได้ถึง เจ็ด ปีค่ะ ค่างวดนะคะ สี่ ปีผ่อนเดือนละ ห้าพันสามร้อย บาท เจ็ด ปีผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อย บาท ระยะเวลาและค่างวดก็จะสัมพันธ์กันนะคะ ท่านใดสนใจอ่านรายละเอียดใต้คลิปได้ค่ะ รถกระบะคันนี้นะคะ เป็นรถสี่ประตูค่ะ สภาพสวยคอนโซลไม่แตก อัตราการเร่งดี มีเล่มทะเบียนครบนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ เป็นเบนซินนะคะทุกท่าน เกียร์ธรรมดาค่ะ เบาะหนังนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์เย็นค่ะ มีจอ แอนดรอยด์ ด้วยนะคะ กระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ มีไฟตัดหมอกค่ะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มีบันไดข้าง มีแอร์แบ็ก เอ บี เอส นะคะ รถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะคะทุกท่าน ส่วนภายในสปาซักฟอก เพดาน เบาะพรมให้แล้วนะคะ สะอาดเอี่ยมเหมือนได้รถใหม่เลยค่ะ สนใจนัดดูรถได้กรุงเทพนะคะ อยู่แถวบางแคค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ โทรคุยสอบถามโดยตรง โทรนัดล่วงหน้าด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินแนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ